เอาไปเรื่องต่อไปกระทรวงอุตสาหกรรมเห็นว่าเขาจะยกศักยภาพอุตสาหกรรมโกโก้ไทยด้วยนะคุณ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นยังไงฮะ
อันนี้ในเรื่องนี้นะคะ นางสาวพิมพัฒาวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ได้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเพื่อร่วมกันนะคะ ศึกษาแนวทาง การส่งเสริมและสนับสนุนอุตสาหกรรมโกโก้จากเจ้าของแบรนด์ ชื่อแบรนด์ว่าพาราไดค่ะ ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โกโก้และคราฟต์ช็อกโกแลตสัญชาติไทยแท้นะคะ ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลกค่ะอันนี้ไม่ธรรมดานะคะ โดยทางพาราไดค่ะ ก็มีข้อเสนอแนะ และความต้องการที่จะให้ภาครัฐได้มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพการผลิต และแปรรูปผลิตภัณฑ์โกโก้ ให้มีคุณภาพตรงตามความต้องการของตลาด การส่งเสริมมาตรฐานผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิการเพิ่มมูลค่าโกโก้สู่ผลิตภัณฑ์พรีเมียม การส่งเสริมและเพิ่มช่องทางการตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศค่ะ รวมถึงการเชื่อมโยงแบรนด์โกโก้ของไทยที่มีคุณภาพสู่ตลาดสากลมากขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงการสนับสนุนและโอกาสการเข้าถึงแหล่งเงินทุนกับสถาบันการเงินต่างๆ ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ทางพาราไดค่ะ ก็มีความยินดีที่จะร่วมมือกับทางภาครัฐนะคะ โดยนำจุดแข็งที่มีอยู่แล้วมาร่วมถ่ายทอดทักษะองค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการหมักและการคั่วให้ได้คุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานที่ดี การ cupping โกโก้นะคะ เพื่อทดสอบคุณภาพของโกโก้ และค้นหาเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของโกโก้พรีเมียมได้ในอนาคตค่ะ โดยในด้านของนายภาสกรชัยรัตน์นะคะ อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ดีพร้อมนะคะ ก็กล่าวว่าดีพร้อมเนี่ยเร่งเดินหน้าให้การส่งเสริมและก็สนับสนุนพาราไดพร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำเชิงลึกค่ะในการเตรียมความพร้อมและก็ตรวจประเมินสำหรับยื่นขอรับรองผลิตภัณฑ์มาตรฐานฮาลาลจากสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วย เพื่อสามารถขยายโอกาสทางการตลาดสู่ตลาดฮาลาลในอนาคตนะคะ ซึ่งตลาดฮาลาลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลย
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็รัฐบาลก็ส่งเสริมด้วยนะคะ ทั้งนี้กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะก็คาดการณ์นะคะว่าจะสามารถยกระดับศักยภาพผู้ประกอบการอุตสาหกรรมโกโก้ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับเวทีโลกได้มากขึ้นด้วย แล้วก็สามารถกระตุ้นมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมเพิ่มขึ้นกว่า
ครับ
8,000 ล้านบาทนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่ และทุกวันนี้ประชาชนก็ นิยมนะคะในการดื่มโกโก้กันมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ ครับ